รีบหาด่วนรับซื้อแบงค์หนึ่งร้อยบาทช้างแดงรุ่นนี้ใบละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองช้างแดงครับเมื่อกี้หลุดนะบอกเพื่อนๆเลยครับเมื่อกี้หลุดนะครับเรามาต่อกันดีกว่าครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองช้างแดงครับเป็นธนบัตรแบบที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับใบละ หนึ่งหมื่น บาทเรามาต่อกันตรงนี้เลยครับมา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 ใครเข้ามาแล้วครับฝากแชร์หน่อยครับฝากแชร์หน่อยครับมาครับมาครับสวัสดีทั้งหกร้อยกว่าท่านครับเมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุดครับมาครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองช้างแดงดูแบบผิวเผินครับดูแบบผิวเผินทั่วไปก็จะเหมือนกับแบบธรรมดาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนธนบัตรสองใบนี้ครับมีความแตกต่างกันแต่ด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกันธนบัตรสองใบนี้ครับมีความแตกต่างกันตรงนี้ครับคือตัวเลขครับธนบัตรตัวนี้มีความแตกต่างคือมีอยู่สองรุ่นครับรุ่นธรรมดารุ่นเลขหกตัวกับเลขเจ็ดตัวเพื่อนๆดูครับเลขนับตรงไหนว่าหกตัวนับตรงไหนว่าเจ็ดตัวเพื่อนๆดูครับ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพื่อนๆเห็นไหมครับไม่รวมหมวดเลขตรงนี้จะมีเจ็ดตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแต่ใบบนครับไม่รวมหมวดเลขตรงนี้จะมีกี่ตัวครับเพื่อนๆดูครับขอบพระคุณนะครับพี่มิตรครับเมื่อกี้หลุดครับมาครับนี่ฮะเพื่อนดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถ้าไม่รวมหมวดเลขตรงนี้จะมีแค่หกตัวซึ่งธนบัตรรุ่นนี้เลขหกตัวรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกฟังดีนะครับธนบัตรเลขหกตัวรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกเลขเจ็ดตัวรุ่นนี้จะเป็นรุ่นหลังครับใครมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดงครับหยิบขึ้นมาดูแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเผื่อเพื่อนๆนะอาจจะโชคดีพบเจอธนบัตรแบบที่ผมกำลังตามหาก็ได้นะครับนี่ครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดงครับมีคนบอกว่ามีอยู่เป็นสิบใบเลยใจเย็นครับค่อยๆดูครับนี่คือธนบัตรหายากครับซึ่งมีราคาใบละ หนึ่งหมื่น มีราคาใบละ หนึ่งหมื่น ครับดูครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดงครับหนึ่งร้อยบาทช้างแดงครับใบนี้ครับธนบัตรใบนี้มีจุดสังเกตความแพงอยู่ครับเพื่อนๆมีจุดสังเกตความแพงอยู่ครับนี่ฮะนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดงใบที่ผมประกาศรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาท ใบละ หนึ่งหมื่น บาทครับ ดูที่ตรงนี้ครับ ใครมีหนึ่งร้อยบาทแล้วด้านหลังเป็นรูปช้างแบบนี้ครับ ด้านหลังเป็นรูปช้างแดงแบบนี้ ผมรับซื้อนะครับหนึ่งใบ หนึ่งหมื่น แต่ต้องเป็นตามนี้ครับ ต้องเป็นตามนี้คืออะไรครับ มีเลขครับ เพื่อนๆดูที่เลขครับ ใครมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแล้วมีตรงนี้ครับ มีสามจุดตรงนี้แบบที่ผมบอก รับเงินเลยครับ ดูแค่สามจุดรับเงิน หนึ่งหมื่น หนึ่งนะครับจำให้ดีนะครับหนึ่งดูที่หมวดครับ หมวดต้องเป็นตัวเก้าสิบสองกับตัว P ครับ เพื่อนๆดูนะ หมวดต้องเป็นเก้าสิบสองกับตัว P อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นหมวดต้องเป็นเก้าสิบสองกับพอสำเภาครับ เพื่อนๆดูนะ เก้าสิบสอง P เก้าสิบสอง พอสำเภาแล้วลายเซ็นครับ แล้วลายเซ็นต้องเป็นกลมๆเล็กๆแบบนี้ ในภาษานักนิยมนักสะสมธนบัตร เขาจะเรียกว่าธนบัตรรุ่นนี้ว่าธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดง ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดงลายเซ็นสมหมายเล็กหมวด เก้าสิบสอง พี หมวด เก้าสิบสอง พี คือตรงนี้ครับ นี่ฮะ เก้าสิบสอง พี เก้าสิบสอง พอสำเภาแล้วก็ลายเซ็นตรงนี้ครับ กลมๆเล็กๆแบบนี้ ใครมีสามจุดแบบนี้ ผมรับซื้อนะครับหนึ่งใบฟังดีๆนะฮะหนึ่งใบ หนึ่งหมื่น สภาพใหม่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าโอ้ยหมวดแบบนี้มันมีใบเดียวผมบอกให้นะครับ หมวดนี้นี่เพื่อนๆดูครับ มีหลายใบไม่ได้มีใบเดียวแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ ธนบัตรใบนี้มันต่างหมวดมันต่างมันต่างเลขกันมา ซึ่งถ้าเลขหลักเนี้ยผลิตคือใบละหนึ่งแสนอย่างเงี้ยมีขั้นต่ำแน่นอนนะครับหนึ่งล้านใบใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะนี่ฮะดูตามแบบที่ผมบอกนะครับ ค่อยๆดูตามแบบที่ผมบอกนะ จุดสังเกตความแพงครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบครับ คืออะไรครับนี่ฮะหมวด เก้าสิบสอง พี ครับ จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองคือลายเซ็นกลมๆเล็กๆ สมหมายนกกูลนะครับ จุดที่สามคือ เก้าสิบสอง พอสำเภาครับ ใครมีสามจุดแบบนี้ เอามาขายผมได้ที่ร้านครับ เอามาขายผมได้ที่ร้านครับ ใบละ หนึ่งหมื่น บาท รับจริงนะครับ มีคนบอกว่าโกหก คุณสังวานงามเถื่อนมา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 เอาซะหน่อย คุณสังวานงามเถื่อนครับ ผมให้โอกาสคุณนะ ผมให้โอกาสคุณแก้ตัวนะครับ คุณดูครับ ตอนนี้มีคนดูไลฟ์สดทีเป็นพัน วันหนึ่งมีคนดูคลิปผมเป็นล้าน คุณสังวานงานเถื่อนครับ ด่าผมว่าโกหก มาบอกผมว่าโกหกเนี่ย ผมให้โอกาสคุณแก้ตัวนะ ผมจะไม่บล็อกคุณนะ บอกเลยนะครับ ผมจะไม่บล็อกคุณ แต่จะให้โอกาส อย่าเป็นภาระลูกหลานเชื่อผม คุณเคยเห็นบัวเหล่าที่เจ็ดไหม บัวปกติเนี่ยมันจะมีแค่สี่เหล่า เหล่าที่สี่นี่ก็แย่แล้ว คุณเนี่ยเป็นบัวเหล่าที่เจ็ดคืออะไรรู้ไหมครับ มันเกิดที่ใต้ซีเมนต์ ซึ่งจะไม่เห็นความแสงสว่างเปิดออกจากกะลาครับ พี่สังวานครับ เปิดออกจากกะลาแล้วเดินออกมา แล้วเดินออกมาครับ อย่าเป็นภาระให้ลูกหลานโหเห็นแบบนี้แล้วมันมันจี๊ดมันขึ้นจริงๆอ่ะ ไม่อยากจะด่าใครเลยนะ เอาไว้เอาไว้ต่อไปเนี้ยจะฟ้องแล้วบอกเลยนะ ต่อไปนี้ใครแบบพูดแบบเนี้ยฟ้องฟ้องแม่งเลยเอาเงินไปซื้ออาหารหมาดีกว่า อย่าลืมนะพี่สังวานนะ ผมให้โอกาสพี่แก้ตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอานะครับ แบบนี้นะครับ มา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 เรามาดูนี่กันดีกว่า นี่คือธนบัตรครับหนึ่งร้อยบาทช้างแดงเดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียอารมณ์กันซะอีกนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดงที่ผมรับซื้อใบละ หนึ่งหมื่น ย้ำอีกหนึ่งทีครับดูตามแบบที่ผมบอกครับเดี๋ยวก็จะมีอีกแม่งไม่ซื้อจริงแม่งโกหกก็มึงไม่ดูไงก็มึงไม่ดูไงถ้ามึงดูตามแบบที่กูบอกโอ้โหไม่อยากจะพูดคำนี้ถ้าคุณดูตามแบบที่ผมบอกเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าผมรับซื้ออะไรผมรับซื้อแมวอ่ะอ่ะอ่ะมาผมรับซื้อแมวคุณเอาหมามาขายผมจะซื้อคุณไหมอ่ะ เออผมอยากได้ไม้บรรทัดแต่คุณเอายางลบมาขายผมจะซื้อคุณไหมหรือผมอยากได้ไม้บรรทัดแต่ไม้บรรทัดคุณมันหักเหลือแค่นี้ผมจะอยากซื้อของคุณไหมอ่ะเปิดใจครับเปิดใจครับไม่ได้จนอย่างเดียวครับจนอย่าจนใจครับต้องรวยด้วยใจครับนี่ฮะมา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 โอ้โห พี่บักหมาน้อยบอกว่าใจเย็นมันนานๆขึ้นทีครับนานๆขึ้นทีมันน่าโมโหมาก มันน่าโมโหจริงๆเนี่ยพี่ลองดูเดี๋ยววันเนี้ยมีคนดูคลิปเนี้ยเป็นล้านวิววันหนึ่งเนี่ยโดยรวมๆเนี่ยมีคนดูคลิปเป็นล้านวิวอายเขานะเชื่อผมเปิดใจครับอย่ามาว่าผมแบบนี้ครับไม่ชอบครับมามาสักแต่ดู มาครับนี่พี่อัจพลนะครับนี่นี่นี่ขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่อัจพลศรีสายคุณแบงค์ไม่ได้โกหกพี่เคยส่งไปขายกับคุณแบงค์รับซื้อจริงกราบขอบพระคุณพี่อัจพลศรีสายมั้งครับมากมากเลยครับมาครับที่ช่วยยืนยันนี่นี่มีมีคนมีคนยืนยันให้ผมเต็มเลยมีคนยืนยันให้ผมเต็มเลยใครที่เคยนำของมาขายผมที่ร้านครับใครที่เคยนำของมาขายส่งไปรษณีย์มาขายหรือว่าเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านช่วยคอมเมนต์พิมพ์บอกพวกบัวเหล่าที่เจ็ดหน่อย ช่วยคอมเมนต์พิมพ์บอกพวกบัวเหล่าที่เจ็ดหน่อยว่าเฮ้ยที่เนี่ยเขารับซื้อจริงนะกองทรายที่อื่นกองทรายไปเล่นที่อื่นนู่นมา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 พี่สุธีบอกว่าใจเย็นๆครับพี่กิฟซี่เพนพักนี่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 มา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 นี่อ่านนี่นี่พี่กิฟซี่เพนพักบอกว่าเคยไปแล้วหลายครั้งไม่เคยผิดหวังอ่านี่คุณฟังครับคุณฟังครับอ่าเดี๋ยวผมให้คุณดูคอมเมนต์เดี๋ยวจะหาว่า อ่ะนี่ครับนี่นี่นี่พี่ชัยรัตน์พี่คากุลบอกว่าผมเอาไปขายที่ร้านแล้วสองเหรียญครับนี่พี่จิระละอองแก้วครับอ่ะดูถ้าของคุณตรงกับที่เขาบอกเขารับซื้อจริงอ่านี่พี่ดูครับพี่ดูครับอ่ามาฮะ อืมนี่ครับมาครับไม่ต้อง ไม่ต้องดีพอต้องขออภัยพี่แบงค์ไม่โกหกครับผมเคยขายกับพี่แบงค์แล้วคุยง่ายนิสัยดีอ่านี่ทุกคนดูครับแล้วมีอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมมาอวดอ้างสรรพคุณอ่ะให้ทุกท่านดูครับมีอีกเยอะแยะมากมายที่คอมเมนต์ที่เขามาบอกเนี่ยคุณเชื่อผมคุณอะไรไม่รู้อ่ะเปิดใจครับเปิดใจครับเชื่อผมคุณอะไรนะเดี๋ยวผมขอดูชื่ออีกทีเดี๋ยวจะได้แบบอืม ลบไปแล้วละมั้ง นี่คุณสังวานครับคุณสังวานครับเปิดใจครับเชื่อผมครับคุณอย่าเป็นบัวเหล่าที่แปดนี่ครับพี่โจบางกอกนี่ครับนี่เคยไปที่ร้านครับรับซื้อจริงครับนี่เห็นไหมมีคนยืนยันแบบนี้คุณยังไม่เชื่อคุณจะไปเชื่ออะไรคุณจะไปเชื่ออะไรครับโอ้โหนี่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 อ่ะนี่พี่เอฟเจ้าชายเย็นชาบอกว่าผมเคยไปที่ร้านแล้วครับมีหน้าร้านรับซื้อจริงอ่ะมาครับนี่พี่ก๊อฟบอกว่านี่ดูอะไรเนี่ยซื้อจริงแน่นอนถ้าคุณตรง ตามที่เขาบอกนี่ฮะดูอ่ะดูนี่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 คนนี้นี่นี่นี่ พี่โสดนะจริงเนี่ยบอกว่าดูไม่จบแล้วสิเลยคอมเมนต์งูมั่วไม่โกหกเนี่ยแค่ตรงเนี้ยมีคนยืนยันอ่ะพี่วิมลมาครับนี่นี่พี่วิมลรับจริงครับได้เงินมาแล้วถึง หกพัน บาทเนี่ยพี่ๆกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาช่วยกันคอมเมนต์นะให้พวกบัวเหล่าที่เจ็ด มันรู้ว่าเฮ้ยที่เนี่ยของจริงผมตื่นมาแหกปากเปล่าๆเนี่ยถ้ามานั่งโกหกอ่ะคนเรามันจะโกหกมาได้ถึงปีที่สามเหรอนี่ปีที่สามแล้วนะ มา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  มากราบขออภัยนะครับท่านใดที่ดูอยู่แล้วเสียอารมณ์นะ ถ้าเห็นแบบนี้มันปี๊ดแตกจริงๆเราตั้งใจครับไม่ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะมามามีคนบอกว่า มีคนบอกว่าอย่าไปใส่ใจคนหลังเขาไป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 กราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับนี่ฮะนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดงครับย้ำอีกหนึ่งรอบครับใครมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบนี้ดูตรงนี้ครับดูให้เป็นหมวดเก้าสิบสองกระพีครับจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองลายเซ็นสมหมายนุกกูลนะครับกลมๆเล็กๆแบบนี้จุดที่สาม เก้าสิบสองกับพอสำเภาครับอ่านี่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  มาครับมาครับพี่โอลานครับพี่โอลานพัฒนากุลนะครับหมวด เก้าสิบสอง พี คุณพ่อคุณแบงค์ลุงเข็มให้ความรู้กับผมให้ผมรู้จักตั้งแต่สมัยแผงจะรู้จักธนบัตรใบนี้มันมีราคามาตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วแล้วแต่พวกคุณไม่รู้ไม่มีใครมาบอกพวกคุณอ่าขอบพระคุณพี่โอลานนะครับที่ช่วยยืนยันนะฮะว่าของผมรับซื้อจริงครับมาครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองช้างแดงครับ capture ครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงไม่รู้จะต่อไงแล้ว capture ครับ capture ครับใครมีหนึ่งร้อยบาทแบบนี้ใบละ หนึ่งหมื่นสาม จุดนะครับย้ำนะ เก้าสิบสอง พี ลายเซ็นสมหมายนุกูลนะครับหมวดเก้าสิบสองพอสำเภาใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับมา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 อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านใดครับเพื่อนๆท่านใดมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้ครับมีเหรียญต่างประเทศเหรียญจีนนะครับเหรียญอยู่ที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมแบบนี้ผมรับซื้อนะครับซ้ายมือสตาร์ทที่ สองพันห้าร้อย ถึงเหรียญละ สามแสน ขวามือสตาร์ทที่ สองพันห้าร้อย ถึงเหรียญละ สองแสน ใครมีนะครับยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับมาครับมาครับนี่คือเหรียญจีนครับ capture เก็บไว้ดูครับมาครับลำดับต่อไปครับนี่คือพระเครื่องครับใครมีพระเครื่องครับบ้านใดครับมีพระเครื่องพระทองคำครับอย่างที่ผมบอกครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฟังดีๆครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนสำหรับพระทองคำองค์นี้จ่ายไปเกือบแสนครับ องค์นี้จ่ายไปเกือบแสนครับสำหรับพระของหลวงพ่อโสธรท่านใดมีพระเครื่องนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านเพื่อนๆสามารถนำพระเครื่องครับนี่พระเครื่องพระใหม่พระเก่านี่มาเป็นกองๆเลยครับเช่าเพื่อนๆพี่ๆในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันครับมาทีเป็นกองแบบนี้ครับนี่ฮะนี่พระใหม่พระกล่องพระทองคำครับอันนี้เป็นพระที่ทำจากทองคำแท้ครับผมยินดีรับซื้อสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสีย่านอ่ามาครับมาครับนี่ฮะวันนี้ครับจบแบบยังไงก็ไม่รู้วันนี้ งึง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 ยังไงก็ไม่รู้พอเวลาเจอสถานการณ์คนมาพูดแบบเนี้ยโดยที่เขาไม่รู้จริงเนี่ยผมบอกเลยนะผมฟ้องก็กลัวเขาจะเสียตังค์อ่ะเอาตรงๆนะผมกลัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเสียตังค์เพราะเขาโพสต์โดยเขารู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่อยากให้เดือดร้อนถึงลงถึงศาลนะแต่ถ้าเกิดมันเก็บอารมณ์ไม่ไหวจริงๆเจอกันที่ศาลครับอย่ามาร้องไห้นะอย่าลืมนะท่านใดมีหนึ่งร้อยบาทช้างแดงแบบนี้ครับท่านใดครับมีหนึ่งร้อยบาทช้างแดงแบบนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งใบ หนึ่งหมื่น บาทแต่ต้องดูตามแบบที่ผมบอกนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง หนึ่งพันสามร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะศึกษาให้ดีก่อนเมนนะครับเดี๋ยวจะติดคุกนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ